สวัสดีครับ มีคนถามเข้ามานะครับ เรื่องเกี่ยวกับการตี Half time shuffle ครับ แต่ว่าจะไม่ใช่เป็นการตี groove นะครับ จะเป็นการตี hi-hat มือขวา คือถามเข้ามาว่าจะตียังไงให้มันแบบว่าได้นานนะครับ แล้วก็มีวิธีการตีแบบไหนบ้าง แล้วก็คือบางคนน่ะตีไปเรื่อยๆนะ เข็ดมือซะงั้นเลย เออเรามาดูเทคนิคกันว่ามันจะตียังไง ให้ไม่เจ็บมือแต่จริงๆผมบอกก่อนเลยนะ มันเจ็บอยู่แล้วแหละ คือเราต้องฝึกเรื่อยๆ แต่ต้องรู้ว่าวิธีการปล่อยไม้จับไม้จับยังไง แล้วมีวิธีการเล่นกี่แบบมาดูกันนะครับ แบบที่หนึ่งครับ อ่าแบบที่หนึ่งนะครับ ผมจะไม่คว่ำมือนะครับ จะให้เล็บนิ้วโป้งเนี่ยมันมันชี้ขึ้นไปด้านบนจับแบบไม้ทิมพานี่นะ อย่างนี้นะครับอ่าจับแบบนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ผมก็จะใช้การปล่อยนะฮะปล่อยแล้วก็จับ แต่ตอนจับเนี่ยผมจะดันออกข้าง เห็นไหมครับ ปล่อยแล้วก็จับแล้วก็ดันออกเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดศอกเราเนี่ยศอกเราติดอยู่อยู่ด้านในอย่างเงี้ยมันมันตียาก มันจะยากนะครับศอกก็อาจจะต้องออกมานิดนึงแบบนี้ นะ สังเกตนิ้วโป้งครับนี่ เห็นไหมเนี่ยปล่อยอย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้ปล่อย ตอนตอนดันไปก็เอาข้อมือเนี่ยกดลงไปอย่างนี้อย่างนี้นะครับ บิดเนี่ยบิดเนี่ย ดูดีๆนะครับ อ่าคราวนี้แบบที่สองครับแบบที่สองคือแบบคว่ำมือเลยนะครับอ่าเล็บนิ้วโป้งนะครับจะอยู่ด้านข้างนะครับบนเล็บนิ้วโป้งเนี่ยจากที่ชี้ขึ้นบนนะก็จะชี้ไปลงด้านข้างอย่างนี้นะครับก็คือการ จับแบบ German grip นั่นเองนะครับ อย่างนี้จะใช้ข้อมือแบบนี้นิยมตีเยอะเลยเดี๋ยวผมตีให้ดูก่อน แบบนี้นะครับนิยมตีเยอะคว่ำมือตีนะครับ วิธีตีนิ้วเนี่ยแทบจะไม่ปล่อยเลยบางคนปล่อยนิ้วนะครับนิ้วแทบจะไม่ปล่อยแต่ว่าจะจับแบบกระชับไม่แน่นจับแบบหลวมๆอย่างเงี้ยเนี่ยดูนิ้วไม่ปล่อยนะฮะจะไม่แบบนี้นะจะไม่เหมือนแบบแรกนะครับไม่ปล่อยนะครับเหมือนกับเราเคาะประตูบ้านอะ นะครับ ใช้หัวไม้ก่อน แล้วก็กระแทกด้วย shoulder ลงบน ไฮแฮท เห็นไหมครับ ข้อมืออย่างนี้ฮะ ตึกตึกมันลงครั้งเดียวอ่ะ เงี้ย ตอนขึ้นนะครับ ให้งอข้อมือ เหมือนตีแค่ครั้งเดียว อย่างนี้นะครับ แต่ตอนที่เรายกเราก็แอบเอาหัวไม้แตะไปนิดนึง เห็นไหมครับ จะสัมพันธ์กับการใช้ข้อศอก เปอร์เซ็นต์ในการใช้ข้อศอกน้อยกว่าการใช้ข้อมือนะครับ และตรงนี้นะครับ ตรงมือจับกระชับแต่ไม่แน่นนะครับ เหมือนเราเคาะประตูบ้านอะ เคาะประตูบ้านเนี่ยข้อมือใช้น้อยนะ ใช้ข้อศอกเยอะ ถูกป่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนกับเคาะประตูบ้านแหละ แต่ใช้ข้อมือเยอะๆ ใช้ข้อศอกนิดเดียว นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ควรจะมีช่องว่างนะครับ อย่าจับแน่น อย่างนี้มันจะมันจะหยาบไป เสียงจะหยาบ นะ หัวไม้ shoulder กระแทกลงไป หัวไม้ shoulder กระแทกลงไป